หมอสีนั่นน่ะ
<chuckles>
ได้สามตัวใหญ่ๆสามสี่ตัวใหญ่ๆเอ้ยป่ายังอยู่บ่สุก
อยู่อยู่ในถัง
ป่าหมอสีเห็นไหม
เร็ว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 เดี๋ยวไอ้
ปลาหมอสีเบิร์ดแล้ว
ที่บ่ที่ตกไปเมื่อนั้นนะ
มีเหรอ
อยู่อ๋ออยู่อยู่นะ คุณรามรีไซเคิลสวัสดี ใช่น้องรามไหมอ่ะ ดูรูปใช่นะเนี่ยน้องรามนะเนี่ยใช่ไหม
งับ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 อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย
อุ้ย
เอา
หลุด <laughs> ลุ้นลุ้นกันใหญ่ลุ้นกันใหญ่
หลุด
สวัสดีค่ะน้องรามโอ้ยวันนี้น้องรามก็มาทีมก็มาดีทุกคนทุกคน
<laughs> ไหนดูสิ
วันนี้คึกคักมาก
เอาด้วงด้วงเอ้ย
หลุดอีกแล้วเอาได้ได้ได้
โอ้ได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 ้
โอ้ยได้อยู่นั่นน่ะตัวใหญ่อยู่
เออโอ้ยตัวใหญ่
อะโชว์โชว์โชว์
สุกสุกขอภาพสวยๆหน่อย เอามือจับเอามือจับขึ้นเออไหนนะ
ทุกคนดีนะ
นี่ได้อีกตัวแล้วนะคะปลาหมอคางดำ
บ่ดำหรอก
ช่วยชาติช่วยชาติกำจัดนะคะ
ได้ตัว
วันละตัวสองตัว
คลองยูทูบเบอร์ฮ่าฮ่าไม่ใช่คลองล้างรถ
กำจัดแต่ทำปลาร้าค่ะ
เฮ้ยพี่แมว
ฮะ
มารีบอกว่าต้องเรียกว่าคลองยูทูบเบอร์
อ๋อ
ไม่ใช่คลองล้างรถเหมือนกัน
มันสิได้ไม่ได้อันนั้น
น้องรามออกจากไอ
มะเขือปล่อย
ออกจากสวนแล้วเหรอออกจากป่ามาแล้วใช่ไหม
บ่ได้จับ
<laughs>
พี่บิ๊กโบสวัสดี นะคะ พี่ตัวเล็กจำน้องรามได้ไหมเนี่ย
พูดนะเป็ดมันหนาหมานจะตายลง
น้องรามคนสุโขทัยนั่นน่ะ
ลงได้ลงได้วะนั่นนะฮะ
โอ้ดนตรีน่าเต้นใส่แล้วดูดิ ตึงตึงตึง
โทรหามันไปหรือเก้าโมงบ่ได้ไปมันไปก็ได้ เดี๋ยวเขาจะออกไป
รามมานะคะ พี่รามสบายดีนะคะจากน้องโบ
บอกว่า เอาวันพามันไปอยู่ว่าไปมัน
รามรามนี่ไงคู่จิ้นอากิมา
เต้า หรือว่ามันเปิดขาย
คู่จิ้นคู่จิ้น
ถ้าว่า อาหารจะผิดแล้วนี่นะ
พี่แมวรามคู่จิ้นอากิแล้วเนี่ย
รามคือใคร
อืม
รามคือใครรามคือ อ่า
พระรักพระราม
คือเพื่อนสนิทของหมอแมงนะคะเพื่อนสนิทนะ คู่จิ้นอากิ
อืม
เป็นเพื่อนสนิทหมอแมงแต่เป็นคู่จิ้นกับอากิ
อืม
ไม่ใช่ไล่สดตลก
เฮ้ยวันนี้รามก็มาพิมพ์ก็มาเออวันนี้
เนี่ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ติดตามจะเพิ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีปุ๊บ
วันนี้หนุกหนานแล้ววันเนี้ยวันนี้หนุกหนานรามรามคิดถึงไม่เจอกันนานเขาเพิ่งออกจากสวนมาอืม
จะเพิ่มขึ้น ไลฟ์สดค่ะผู้ติดตาม
เพิ่งออกจากสวนมา
ได้เวลาด้วย ไลฟ์สดนะคะได้เวลาได้ผู้ติดตามนะคะ
อยากได้เวลาค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ <chuckles> เวลาไม่พอ เวลาไม่พอ เวลาไม่พอ
ต้องไปหานาฬิกานะคะ <laughs>
อ่าต้องมีต้องมีนาฬิกาเราจะได้มีเวลา
<laughs> พูดอย่างนี้ตีกันเลย <laughs>
ฝากฝากช่องฝากช่องอะไรนะ
อ่า
ถ้าจะพูดอย่างเงี้ยโยกกันลงท้อง
ช่องเธออะ
แม่แจ็คกี้พาเที่ยวค่ะ
เลย
ฝากช่องแม่แจ็คกี้พาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อนๆกำลังไลฟ์สดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่นี่แหละ ถ้าเห็นก็แวะเข้าไปทักทายได้นะคะ แม่แจ็คกี้พาเที่ยวนะคะกำลังสะสมชั่วโมงสะสมเวลานาทีอยู่นะคะ สะสมทรัพย์อยู่นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเอ้ยแต่ว่าตอนดูดูในน้ำมันเหมือนตัวเล็กนะ แต่พอเมื่อกี้ทำไมตัวใหญ่
เออตอนที่ตกขึ้นมานะตัวใหญ่
หรือว่าตัวใหญ่เขากินเบ็ดตัวเล็กเขาไม่กิน แต่เนี่ยมันไม่ได้ตัวใหญ่เท่านั้นนะที่เราเห็นเนี่ย
เอาเนี่ยนี่นั่นน่ะตัวใหญ่กับมีนั่นน่ะมันปนปนกันอยู่
ตัวเล็กเขาไม่กินเบ็ดนะกินแต่ตัวใหญ่
นี่เริ่มจะจะจะบดแล้วมันร้อนละเริ่มร้อนแล้วมันจะลงละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้ามารวมกันอยู่ข้างข้างข้างนี่แหละ
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็จะมารวมกันกองอ้อเนาะอยู่เนี่ย
มีผลไม้ออกบ้างไหม
ลองก็เยาะเลยเหรอ
อืม
น้องรามช่วงนี้ก็จะเป็นลองกองปะ
ช่วง
ลองกอง
ช่วงนี้เหรอ ผลไม้เหรอ
ใช่เห็นเขาลองกองก็ขายเยอะเหมือนกันนะ
ลำไย ลำไย
เออลำไยลองกอง
ช่วงนี้ลำไย
เดี๋ยว ช่องนี้จะลงแล้วนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากนะคะ
อ่ะตอนนี้ยังไม่มีครับพี่ทิมเอ้าเหรอเห็นเขามาขายเต็มเลยนะ
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกษตรในไผ่เกษตรในเมืองด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ขอลงเท่านี้นะคะ
อิ่มแล้วจัดจัดอิ่มแล้ว
เดี๋ยวจะไปไลฟ์ของแคทแคทพาเพลินเก็บชั่วโมงต่อค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากเลยค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วกินตอนไหนเนี่ยเห็นพิมพ์ตลอดเลย